แล้วมันล็อกนั่งไม่ได้อะ ร่มผมพังอ่ะ เดี๋ยวข้างหน้ามาผมทำกันศาสตร์ตรงนี้ใหม่
ไม่ใช่ปู่อย่างเดียวนะเนี่ย
กันศาสตร์
ปู่กับย่า
โอ้โหใช่ผมยาก
ปู่กับย่า
ครบเลย
ใช่
สวยมาก
ต้องเรียกคุณปู่ต้องเรียกย่าปู่
วันนี้น้ำพี่เบียร์นี่น้ำพี่เบียร์
เฮ้ยน้ำเธออยู่นี่
เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปรวมกันตรงต้นโอลิฟหนึ่งต้น
เอาเข้าไปเก็บในบ้าน
พี่รันไม่เก็บเหรอ
หนึ่งลูก เก็บเก็บเก็บ
เนี่ย
มาครบเดี๋ยวพาไปลงแป๊บนึง
ไปลง
ลงอะไร
ลงแล้ว
ลงเรือน
เชิญครับเชิญครับ
เดี๋ยวคนสุพรรณเพิ่งจะมาเหมือนกันคนสุพรรณเพิ่งจะมาดินั่งโมโหเนี่ย เอาหน่อย
ครบยัง ครบเราจะได้พาเป็นมัคคุเทศก์เดินไปทีเดียวจะได้ไม่ต้องหลายขยัก ใช่ โทรศัพท์ผมอยู่ไหนวะ
คอนเทนต์อ่ะคอนเทนต์
คอนเทนต์คอนเทนต์คอนเทนต์
คอนเทนต์คอนใจ
ไอ้มันยังลงนี่ร้อน
เออตรงนู้นมันร้อนอ่ะตรงนู้นมาตรงนี้อ่ะ
แดดแรง ไม่มีมัดไม่มี มีร่มไหมใครมีร่มไหม เออดีมาก ขอโทษอันนี้มันสร้างไม่ทัน
ข้างหน้าข้างหน้า
จริงๆวางแผนไม่ไม่ทัน
วางแผนจะตั้งเลยตั้งเนี่ย
เนี่ยกันศาสตร์ยาว จะได้นั่งนี้ได้
โอ้ยมันเจอไอ้นี่
คุณทำเหรอ เฮ้ยจริงปะเนี่ย
จริง ฟรีด้วยฟรี
สวยเปล่า สวยเปล่า
สวย เดี๋ยวเอารูปให้ดู
ราคาพิเศษ ได้อีกแล้ว
ได้แล้ว
ของดีของฟรีมีอยู่จริง ครบยัง
เป็นงานอดิเรก
อ๋อแฟนคลับของฟรีเลยนะ
อุ้ยถามพ่อก่อน
ครบยังหนา
ยัง
แฟนคลับต้องอุดหนุน
ค่อยๆค่อยๆไปเลยก็ได้ไป
ก่อนนะ
พี่หนึ่งขอกุญแจลงลงเรือหน่อย ให้ตรงนู้น
จะพาไปดูเป็นนำพา มาประเทศ
ลง
ตรงนี้ทำไงดีอะใครรู้บ้างมันโขนอะ มันโขนฝั่งเดียวไม่รู้อะ
มีขัดน้ำค่ะ
ขัดน้ำมันก็ทิ้งไปเป็นของธรรมดา ใช่ค่ะ
ขัดน้ำเนี่ย
เพื่อนมันกระดุมก็ต้องปี ปีแล้วมัน แล้วมันเปียกด้วยก็เลยเปียก
เดี๋ยวเปลี่ยนทีเดียว
เอาไปทางไหน ถือธง
ไม่เปลี่ยนเลยพอ เปลี่ยนเสื้อให้ แล้วเดี๋ยวคุณกลับมาเดี๋ยวผมตั้งเครื่องเสียงรอ
ก็นี่ไงรอคุณที่แหละ
แล้วคุณเปลี่ยนเสื้อผ้าบ้าง
มันมันก็แค่เอง
งั้นก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเลย
ก็ต้องรอก่อน
เปลี่ยนดู
แค่นี้ทำอะไรเดียวไม่ได้หรอก
พี่กันพาลงเรือหนึ่งนั่งรอตรงแถวม่วง
ได้
เออพี่กันพาลงเรือ โอ้ย ตดจะแตก
เขาไปไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่นั่น ตัวจะแตก เออคอนเทนต์คอนเทนต์คอนเทนต์ คอนเทนต์พี่กันทำคอนเทนต์
สะดุดล่วงไอ้นี่เลยนะ
เออ
เฮ้ยเราเราเปลี่ยนเสื้อผ้านี้ได้
อ่า
อาบน้ำนี้ได้
โห โอ้
อาบน้ำนี้ได้เลย
ไม่มีเลย เอาแล้วจะไม่ปิดเหรอ พี่โหเปลี่ยนได้ไงอ่ะไอ้แบบเครื่องมือ เออ น้องเบลเข้าไปแค่ขาเดียวเอง น้องกันโชว์อาบน้ำโชว์
อาบน้ำนี้ได้ เลอะเลอะ
เออ
แต่ตรงแต่ตรงนี้อาบได้ใช่ไหม
ได้ได้
อาบได้อาบได้
เรียกได้แต่สระห้าม
เราต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าตรงนี้ทีละคนได้
เข้าไปสองคนก็ได้
ไม่ใช่ห้องน้ำเลย
ไปตรงไหนต่อคะ
มาเชิญครับวันนี้ครับ
ไอ
เย้พี่เธอ
เอาคือถ้าถ้าล้วงไปที่จะไม่ขับรถใช่ปะ
เราจะทำคอนเทนต์กัน
เปลี่ยนอะไรจ้า
ไหวดิ น้องพี่อะไรนะตามตามพี่ไทย
ร้อนเนี่ย
อืม
บอกเลยค่ะว่านี่คือ
นี่คือ
โอ้โห
โรงแคคตัสของเรานะครับซึ่งอยู่หลังบ้าน แต่ว่าในโรงนี้
อุ้ย ร้อนโอ้ย
แจกไหมอะวันเนี้ย
ลายน้ำ
วันนี้แจกไหมพี่กัน
เออ
วันนี้แจกไหมคะ
น้องการในนี้มีแอร์ไหม
ไม่แจกโรงยังไม่เต็มเลย เอาอะไรไปแจก เดี๋ยวให้มันเต็มโรงก่อนนะ
เออ
ใครที่จะเอาไม้มาฝากเลี้ยง ฝากได้นะครับ แต่ว่าตอนคืนนั้นต้องซื้อคืนนะฮะ เอางงงง
ก็คือฝากได้แต่ว่าต้องซื้อคืน
ค่าอาหาร
จำนำไม่เฉยไม่ได้แล้ว
โอ้ยร้อนร้อนมากนะ
ข้างในมันเย็นไหมคะคุณ
เชิญครับ
ข้างในเย็นไหมลูก
เอาร้อนเหมือนเดิม
อ่ะแล้วพี่กันไปล็อกทำไม
ข้างในหนาวมาก
เพราะว่าพี่กันเปิดน้ำหรือเปล่า
หยอกหยอกร้อน
คนแรกในการ เราลงลง
เอาไปรีบไป
ไปไปเออ
อันนี้ก็คือโรงแคคตัสของเรา
แบงค์รีบไปเลยแป้งหลายทีแล้วแป้งไปเลยไปให้พ้นพี่เลยเองอ่ะ กระแทกพี่หลายทีแล้ว
ขอทุกคนเดิน
ไป
ชมอย่าง สงบเสงี่ยม เรียงอะไรนี่นะครับ
อุ้ยดีขึ้นเยอะเลย
สวยมากเลยอ่ะ
เออดีมันเหมาะกันอยู่กันทั้งหมด
เออ
เห็นไหม
เออ
คิดมาแล้ว แล้วก็ยืนอย่างนี้
เออ
อย่าเปิดน้ำนะ
ดูแต่ตามมืออย่าต้องเสื้อจะวางเกี่ยว
โอ้โห เหมือนมาทัศนศึกษา
เอาเข้ามาครับอย่าอย่าอย่าบังประตู
เข้ามาเข้ามาค่ะ
เข้ามาเลย
คนข้างหลังเข้าไม่ได้ ระวังสายเกี่ยวต้นไม้ ดูแลต้นไม้หน่อยครับ อย่ามองแต่ศิลปินอย่างเดียว
นี่ทัวร์อะไรอ่ะ
หยิบไปได้เลยไหมคะ
เหมือนพามาทัศนศึกษา
แล้วก็ยืนยืนตรงนี้ผมจะถ่ายคอนเทนต์เร็ว
น้องการนี่เลย
ยืนอย่างนี้ยืนยืนอย่างเงี้ยแบบแบบเป็นช่องอย่างเงี้ยยืนให้หน่อย
จะถ่ายคอนเทนต์
เปิดน้ำหรือ
เดี๋ยวผมจะ
ยืนคนละ
เปล่า
ถ่ายอย่างนี้
ช่อง
พี่กันจะเปิดน้ำหรือเปล่า
ค่ะ
ยืนให้ครบแบบเต็มช่องอ่ะ
ถามดีถ้าเปิดจะได้กลบ
เร็ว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 
เดินมาหนูเดินมาเลย
เดี๋ยวจะเรียกคุณแล้วนะ
ดูแต่ตานะมีกล้องวงจรปิดนะ นี่นะ
ดูแต่ตามเลย
เดินไปข้างหลังเลยครับเดินไปข้างหลังเลย เร็วเร็ว มายืนก่อนเดี๋ยวพี่เปิดให้ ระวังมันเกี่ยวเกี่ยวต้นไม้
มาแล้วเราเปิดน้
ชิบหายแล้วกูมาหน้าพาเข้ามาเลย ระวังต้นไม้หน่อยครับหนามไอ้เสื้อมันเกี่ยวเสื้อมันเกี่ยวไปข้างหลังไปข้างหลังก่อนเลยผมเดินข้างหลังดีกว่า
โลบโลบโลบ
ระวังเสื้อเกี่ยวต้นไม้ ไม่น่าพาเข้ามาเลยกู หาเรื่องแท้ๆ เห็นไหมดอกออกเห็นไหม
ตรงไหนอะหยิบได้ไหม
ระวังเสื้อเกี่ยวต้นไม้
วินี่น่าเด็ดมากเลยอ่ะเนาะ
ฮะ
อันนี้เดี๋ยวจะไปปักก็ขึ้นนี่
ตรงไหน
กอนั่นอ่ะ
นี่เหรอ
อืมใช่
เอาไปเลยได้เลยนะ
จริงปะ
เอา ห้าพอ
ห้าบาท
เดินเข้ามาครบยัง
เลี้ยงเก่งแฮะ
เกี่ยวเพราะว่าเกี่ยวแน่ๆห้าม ใครทำต้นไม้ล้ม คลิปปรับค่าเสียหายนะครับต้นละห้าพันนะครับ ระวังโดนนะโอเค เข้ามาอยู่ล็อกนี้หมดเพราะว่าล็อกนี้ไม่มีสปริงเกอร์ครับเราจะทำคอนเทนต์กัน
ฮะ
แล้วมัน มันไม่แรงมันไม่แรงมันแบบฝอยๆเบาๆ โอเคยังพร้อมยัง ทำไมมันไม่เต็มเลยวะมันดูแบบว่า
เอาไงล่ะ
ขนมฝอย เร็วๆรีบเข้ามา
เรามีกันแค่นี้
มันเต็มหมดนี้ไม่ได้แล้ว
เรามีการเปิดเลย
และนี่คือ ไม่ได้หรอกต้องใช้เครื่องนี้สั่งการ เอาโทรศัพท์ใครเครื่องนึงมา
เก็บหมดแล้ว
เอาของสมาร์ทก็ได้ iPhone อะไร iPhone สิบห้า Pro Max Titanium
เออ โหเลยไม่กล้าหยิบเลยอันนึงนะ
ล่าสุดป่ะ
มีสิบสี่
สิบห้า Pro Max
อ้าวอ้าวได้แล้ว
พบแล้วเข้ามาก่อนเร็ว ระวังเสื้อเกี่ยว โหร้อนแล้วไหมแล้วเนี่ยดำแล้ว
ไปดิ แป้งเข้าตา
พร้อมยัง เข้ามาข้างในเร็ว เอาตัวเข้ามา
ตองกูเนี่ยโดนหัว
ใกล้ๆกันใกล้ๆกัน
เราโดนหลอก
มาดูต้นไม้กันแล้ว หมดยังอ่ะ พี่ออนอยู่ไหนวะ
ตอนแรกว่าจะไปให้ศิลปินซะหน่อยเราเอากันเองกันแล้วกัน
พี่ออนไม่จัดการแฟนคลับเลย
พี่ออนยังไม่มา ยังไม่มาจากวัดเลย
ตอนอยู่หน้าบ้าน
เอาเหรอ หมดแล้วใช่ไหมจะถ่ายแล้วนะ โอเคทุกคน
ทำยังไงก่อน
ต้องยังไงอ่ะ
ทำสดชื่นเฉยๆไม่มีอะไรเลย
ก่อนเนี้ยน่ารักเลย
ไม่ใส่หมวกปะล่ะเธอ
ถ่ายหมดดีกว่าฮะ
เออ
ทุกคนครับ
ครับ
เออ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 
ไปด้วยกัน
อุ้ยเกี่ยวต้นไม้
เสื้อเสื้อเกี่ยวต้นไม้กันด้วยนะ
ทุกคนครับ
ค่ะ
ครับ
วันนี้คือวันอะไรครับ
วันสงกรานต์
วันสงกรานต์
โอ้ วันสงกรานต์ก็คือวันปีใหม่ไทย
ใช่
ซึ่งประเพณีของการเล่นน้ำสงกรานต์ก็สำคัญใช่ไหมครับ
ใช่
วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
บ้านน้องกัน
บ้านน้องกันค่ะ
โอ้ยพร้อมเพรียงหน่อยดิ โรงนี้คือโรงแคคตัสนะครับแต่ว่าผมสร้างมาแล้วเนี่ยเป็นประเด็นรองในการเลี้ยงต้นไม้ประเด็นหลักของเราก็คือว่าผมสร้างมาต้อนรับแฟนคลับนี่ไง โดยเฉพาะวันนี้เพราะวันนี้คือวัน มันเห็นไหมว่ามันมีน้ำออกมาเนี่ย
เห็น
เห็นแต่น้ำไม่เห็นไม่เห็นเราอะ โอ้ใส่
แต่น้ำไม่เห็นเรา
ใส่คอนแทคหรือเปล่า
แค่นี้แหละ ส่งตรงกัน
มันร้อนกว่าเดิมหรือเปล่า
ใช่เหรอวะ มันเย็นแล้วมันไม่เห็นเย็นเลยว่ะ
ไม่เป็นไร
เย็นปะ
ทีนี้เย็นแล้วนิดนึง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นน้ำ
เย็นเย็นเย็น
บริสุทธิ์จากคลอง
จากคลอง
เย็นแล้วเย็นแล้วเย็นแล้ว
ของใครเนี่ย ผมจะลงไอจีอันนี้
ทิชชู่มีไหม
โคตรได้บรรยากาศ โคตรได้บรรยากาศ
เจอหยิบทิชชู่ให้หน่อยดิอยู่ในกระเป๋า
โอ้โหสดชื่น เปิดน้ำต้อนรับไปครับ
คนค่ะ
ได้มาดีแล้ว
ขายไหม
เป็นน้ำเอ่อธรรมชาติจากคลองตรงนี้ครับ
ผู้ประสบภัยกันตัดท่านหนึ่ง
ระวังเสื้อเกี่ยวต้นไม้กันนะ ใครหยิบไปเห็นนะมีกล้องวงจรปิดนะ
ไปไหนแล้ว เออหายไปแล้วมั้งเนี่ย
อยู่เนี่ยตรง
พี่ตุ้มขอขอน้องกันเลาะดองในต้นเด็ด
ออกดอกแล้วนะ
โอ้โหฉ่ำเวอร์ โอ้โหสวยมากเลยอ่ะ
มันเป็นน้ำร้อนป่ะวะ
ถ่ายหน่อยถ่ายเนี่ยถ่ายเนี่ยถ่ายเนี่ย
ไม่ร้อน
มันระบายระบายไอร้อนเข้ามา
เย็นแล้ว
ไอ้ธรรมะลงลงบ้านกันด้วยนะ
พอยัง
พอแล้ว
อ่าพอแล้วออกไปนะ
กลัวเสียหาย
ไม่ถึง ไม่ถึงกระถางใบละแปดร้อย
สวยๆทั้งนั้นเลย
แม่ด่าแม่บอกว่าทุบต้นไม้ไม่ว่าเลยซื้อกระถางเนี่ย
มันเป็นเนี่ยเหลืองป่ะเนี่ย มันเป็นเชื้อราแล้ว ของกูก็เป็นที่บ้านอ่ะ
พี่กันน้อยถ่ายรูปหน่อย
ต้องต้องต้องฉีดยาไหม ซื้อยามาพ่นเหรอ
อันนี้เหมือนกระถางเราเลย
มันต้องใช้เวลาประมาณกี่นาทีว่าถึงจะเปียก ต้นไม้อะ
เปียก ก็มันนึกว่าเราใช้เวลาแป๊บเดียวเปียกเลยนะ
เปียกแล้วล่ะเพราะนี่เปียก พี่ดันปลูกว่า เกษตรหนึ่งส่วนส่วนหนึ่งส่วนส่วนร้อย
พี่ดัน
สา
พี่ดันจะขายเมื่อไหร่
ขอเวลาก่อน
ตอนนี้ราคา
หลังกลับจากอเมริกา
ตัด
ตอนนี้ราคามันตกแล้วแคคตัส
มันตกใช่มันตก
ใช่
เก็บไปก่อน
ใช่เก็บไว้ก่อนนะแต่ต้นใหญ่ใช้ได้ ลายมัน
น้องกันลงด้วยนะเออของกัน ได้แคปเออไม่รู้เลย
ตรงนี้เย็น
นี่ว่าถ่ายไว้ถ่ายถ่ายเจาะ ลงไหม อะไรนะ ถ่ายเจาะ เจาะแบบว่า
เฮ้ยตรงนี้เย็นกว่า
พรุ่งนี้เราต้องไปไหว้
นี่ก็น่ารักอันนี้คือแบบ ตัวโป่งผิวมันจะแบบ น่าจับแต่ห้ามจับ
แอบแอบสัมผัสได้ค่ะ ห้าพัน
สัมผัสแล้วต้องซื้อเลย
น้องบอกยังไม่ขาย
สวยจัง
โอ้
ไป เปลี่ยนเสื้อผ้ากันเดี๋ยวไม่สบาย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปงานอีก วันเล่นสิบสี่ วันละครั้งเหรอคะ ไม่อะทีละครั้ง อ๋อที่ละครั้ง
มันไม่ชอบน้ำมันไม่ชอบน้ำเยอะ
อ๋อ วันนี้โดยเฉพาะเลย
เช้านะกลางวัน
อ๋อใช่เป็นการร้อนแล้ว
ไป ใช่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 ผมไปแก้แล้วที่มันแห้งแล้ว ไป
ยังได้อีกเยอะเลยเนี่ย
โอเค
ใช่แห้งเยอะเลย
เปียกจริงๆว่ะ
กันแจกต้นไหนเหรอคะ
เดี๋ยวจ่ายครับเดี๋ยวจ่ายไม่ง่ายจ่ายให้ ขอเลี้ยงให้แบบเยอะๆก่อน
ไอ้ลูกนั่นเลยเหรอคะ ไอ้
เดี๋ยวพี่พี่กันต้องลงเย็นก่อนใครจะมาครั้งใหม่แจกต้นไม้คนละต้น
ไอ้ต้นที่ตายของหนูอ่ะ เออเนาะมุมนี้สวยเนาะ
มองมุมนี้สวยมาก
สวย สวยทุกมุม
มุมนี้ก็หล่อมากเลย
โอ้แพ้
ไม่ได้สงกรานต์ที่ไหนเขาเล่นปะ